โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อยู่ใน map Arsenal นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเป็น No One ในเกมนี้นะฮะ เริ่มกันเลยแบบว่า No One เขาไม่พูดมากอ่ะ ไอ้โอ้ยยี่บี้เข้ามาแม่งอีโตเอ้ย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 ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย ชา หายละ เดี๋ยวไปแดกเอายิงไม่โดนเลยเอา มาเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้แบบเกินไปอ่ะ นี่ เฮ้ยเฮียนี่แต่เหรอ โอ้เพื่อนรัด เอากูค้างอ่ะครับ เฮีย ตายหนึ่งโอ้ แม่งมันมันดุ ไปแดกนี่หัวแตกโง่ นี่ตาย นี่ นี่ยิงไม่โดนหรอยิงไม่โดนหรอ นี่ตายเอาดีกระสุนกระสองนัด ขอยิงบ้างเถอะขอยิงบ้างเถอะ ไม่ให้มึงได้ที่หนึ่งตัวโง่ นี่ล้วนๆหัวล้วนๆนี่ตายตาย ตายไอ้นี่ซากตาย โอ้ไหลลื่นเนี่ยกระเจียวอ่ะไอ้กระเจียวหล่อลื่นนะบอกเลย เชี่ยกระสุนหมด อู้วิ่งเร็วจังเลยวะ เอายิงกระสุนหมดอีกแล้ว อืม ตาย
The fuck?
โอ้ เหี้ยเข้ามาหลังไอ้เฉย มาครับ โอ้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  กระตายเหี้ย อู้ เลยไปยิงนี่
ไอ้สัส
โอ้ เหี้ยตัวยิงกูกับจอห์นวิก นี่ตายสามบอกเลยไหลลื่นนี่กับเจล โอ้นี่แม่ง แล้วว่ายิงกูตายอะครับ หมุนอาวุธมาดิมา ดิมาดิเหรอ
They'll have to classify him missing in action.
เฮ้ยไม่เท่าไหร่
Hi.
เอ้ย ตายไปโง่ ตาย
Wow!
ตายหัว แตกหัวแตก
Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
ตายโดนลัดกูโดนลัด
Nice!
ตาย
Wow!
ตายหัวแตกหัวแตกแล้วมีบิ๊ก
Looks like he's gonna have a closed casket funeral. Nice!
โอ้โห แม่งไหลอะครับ ไหลอะครับเกินไปเปล่า ตายนี่มีนี่มีโผล่แน่โผล่แน่ตรงนี้บอกเลย นี่ตายโอ้โห แปดคิวครับเลือดกูเหลือหนึ่งอะครับ ของแท้เขาไม่พูดหลายตัว บอกเลยอุ้ย นี่ยิงอะไรยิงพื้น โอ้เฮีย มาแล้วเนี่ยไอ้เซิร์ฟเวอร์ in Thailand
ไอ้สัส
โอ้ โอ้ยิงกูเม็ดเดียวตายเลย อันนี้อ่ะ โอ้ยิงไม่โดนเลยอะไรวะเฮ้ย
I hope he's wearing dog tags.
โอ้ ปาเลตยิงกูตายอีกแก ย่ามันจะแซงกูแล้วดูดิ เอ้า ตีใครเฉยเลยมันอยู่ไหนวะ ตาย
Wow! Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
อย่าลิงกันเล่นกันเล่น ตาย
Nice!
Nope.
ไม่โดนไม่โดนเจ้า ไปแล้ว ตายแล้ว
ไอ้สัส
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีการยิงหนังสติ๊กจะมาดิมาดิโอ้ มาดิมาดิ ช่าเชิงดีเหรอเชิงดีเหรอมึงอ่ะ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งโผล่มาดิโผล่มาดิดักก่อดักก่อรู้ทันรู้ทันฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ ไอ้แค่นี้ ตายรัวๆบอกเลย ค้างอากาศไปซะมึงอ่ะ
ไอ้สัส
โอ้ ชักปืนช้าชิบหาย โอ้หัวกูแตกเลย ไฮโนวันก็แหกตาดูด้วยครับ เชี่ยชิบหายแล้ว โอ้ ได้ปืนทองแล้วครับได้ปืนทองแล้ว
Nope.
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน ผมยิงมันจะไปเพื่อน โอ้โหมันด่ากู ด่ากูควายอะครับทุกคนเกินไป จะรอดักมันนะเว้ย โอ้ยมันจะไปฟันใครไม่ได้เลยวะ โอ้มันไม่หันหลังอะครับทุกคน เชี่ยวเดี๋ยวฟันให้ตายไม่เดี๋ยวปีนี้ โอ้ เป้าหมายชัดเจนเลยลุมกูคนเดียวเนี่ย โอ้ปืน
ไอ้สัส
โอ้ยจะฟันได้แล้ว นี่ตายไปซะมึงอ่ะก็แหกตาดูด้วยว่าใครที่หนึ่งอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปแบบ Roblox map map Arsenal นะครับเป็น map ยิงปืนนะสำหรับคนไม่รู้จัก ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเอาจริงเนี่ยคนเล่นนะห้าหกหมื่นไม่รู้จักมันก็แบบตกยุคแล้วไม่ต้องเล่นแม่งแล้ว Roblox อ่ะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ขอไปเท่านี้ก่อนเนี่ยถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรแบบอะไรก็ คอมเมนต์บอกได้ครับผมก็จะคัดจากคะแนนแบบ คะแนนคอมเมนต์อะว่าอยากให้เล่น map อะไรเยอะที่สุดอย่างเงี้ยไม่เอา map โปรกูไม่เอา map raid นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม